ไปเรื่อง Covid Plus มีอะไรบ้างกฎเกณฑ์ยังไงคุณ
ครับ อ่าอันนี้คือ Covid UCEP Plus นะครับเฉพาะกรณีผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงเข้าได้ทุกโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนนะครับแต่สำหรับกลุ่มสีเขียวตรงนี้เข้าได้เฉพาะโรงพยาบาลตามสิทธิ์เท่านั้นครับก็เป็นการแจกแจงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกำหนดเกณฑ์อาการโควิดสีเหลืองและสีแดงรองรับสิทธิ์
ครับ ครับ
UCEP Plus ซึ่งเริ่มตั้งแต่เมื่อวานครับวันที่สิบหกมีนาคมแล้วก็มีการทำความเข้าใจกับโรงพยาบาลเอกชนแล้วด้วยครับโดยแนวทางในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผู้ป่วยเนี่ยยังได้รับการรักษาฟรีทุกรายเหมือนเดิมแต่แบ่งกลุ่มอาการสีเขียวสีเหลืองสีแดงโดยกลุ่มอาการสีเขียวคือไม่มีอาการหรืออาการเล็กน้อยรักษาในโรงพยาบาลเครือข่ายที่มีสิทธิการรักษาอยู่เหมือนกับการรักษาโรคอื่นๆและใช้ระบบการรักษาที่บ้านหรือชุมชนก็คือ Home Isolation หรือ Community Isolation หรือ Hospital ได้เช่นเดิมรวมถึงการรักษาแบบผู้ป่วยนอกเจอแจกจบทีนี้ส่วนผู้ป่วยอาการสีเหลืองและสีแดงครับตามเกณฑ์ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติถือเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินสามารถใช้สิทธิ์ UCEP Plus เข้ารักษาในโรงพยาบาลของรัฐและเอกชนที่อยู่ใกล้ได้ทุกแห่งนะครับผม